เดี๋ยวทุกคนไปขุดจิหล่อ สบายดีทุกคน
สวัสดีทุกคน
หลังจากฝนตกใหม่พี่น้องดินมันอ่อนหลับสิพาทุกคนไปขุดแมงจีหล่อเนาะมาเบิ่งนำกันทุกคนว่ามันสิโตใหญ่แล้วบ่เนาะพอเราบ่เคยขุดจักเทื่อเด้ ย่างมาฮอดแล้วทุกคนเนาะเห็นคุยจิหล่อเด่น คุยจิหล่อ เดี๋ยวมาขุดนำกันทุกคนมันสิมีโตมันอยู่บ่เด้ คุยจิหล่อ อ่อนไหม ขุดอยู่ข้างเถียงเลย สิตัวน้อยหรือตัวใหญ่บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าน้องๆก็ขุดเบิ่งหลายตัวแล้วทุกคนไต่กระลบกระลบกระลบในคุ สิมีอยู่บ่โอ้ยจะมาตัวน้อยใช่ปะ
เอาไปใหญ่กว่า
โอ้ยเป็นใหญ่กว่าตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ ตัวนี้อีกไป ตัวนี้อีกวะ แล้วเบิ่งไกลๆด้วยนะ ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่หรือตัวน้อยวะทุกคนตัวนี้ นี่ใช่เลยกิโล อ้าวมันก็ยังแข็งอยู่ดีอ๋อมันไก่เสียง งำบ่ถึงมัน กิโลไปแล้ว กิโลนะขุลงไปแล้ว
เออเห็นแล้ว
เล่นลันตะตีน เบิ่งกินกันมาเบิ่ง เออโอ้ยทุกคนตัวใหญ่ดิ
อืมตรงไงนึง
อ้าอ้า มันครบ นี่ทุกคนตัวใหญ่นี่ กิโลปีนี้ ฝน ฝนตกแล้วพี่น้องมันเห็นจิโลใหญ่ไว้เนาะกำลังป่งปีก นี่ทุกคน ใหญ่กว่าหมูเลย ตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะครับตัวน้อยก็ปล่อย ผมไว้ก่อนมันเลยไก่เตียงก่อน
เสาเตียงสิ
เสาเตียงก่อนเสาเตียง โอ้ โอ้เจ็บดิ อ๋อเจ็บจิ้วๆเลย ไอ้คุยควายหรือคุยล่ะทุกคนหาก็ต้องเสียหาแบบนี้เนาะ ถ้าบ่ได้มันบวบลงนะบ่นั้นมีหูขุดลงไปเลยทุกคนจิหล่อมันอ่อนพ้นตกใหม่นะมันสิบ่เอ้าเห็นแล้วมันสิบ่เลิกปานใดทุกคน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดินก็อ่อนพร้อม แต่ว่าคันขุดได้ให้หน้าเนี่ยมันเลิกดินอือทุกคน นี่จิหล่อ อืมทุกคนตัวนี้ตัวใหญ่ดินะ นี่จิหล่อ นี่ ได้แล้ว เห็นอยู่เลย เอาถึงแล้ว อืมตัวใหญ่เลยตัวนี้ โอเคอืม วันนี้ทุกคนฝนนะบ่ได้ตกคอยเลย ตกแห้งอีหลีนำนะในห้วยนะจนไหล สังเกตนี่ใบไผ่มันสุมา อืม โห น้ำห้วยไหลเลย อึ่งนี่ออกทุกคน แต่ว่าเราน่ะบ่ได้ไปเยี่ยงอึ่งซ้ำเพราะว่าบ่มีผู้ใดพาไปบอกว่าไปตึกแฮอยู่คลองก็เลยบ่ได้ไป ก็ถือว่าป้าให้แพร่พันธุ์เนาะปีนี้
ไม่มีถั่วหัวนะ
เออต้นนี้เลิกกว่าหมู่ทุกคนแล้วมันก็สิมีลูกออสหรือว่ามีลูกกบ หรือว่ามีลูกหวกอะไรพี่น้องอ๋อน้ำเต็มห้องโอ้ทุกคนค่ำเลยสลอยขุดอยู่ฝั่งขุด เบิ่งสลอยกับสแปรขุดทุกคนผู้ใดสิได้ก่อนกัน <laughs> หมกหมุนหลักกิโลไปอีกแล้ว
มนอืมตัวใหญ่เลย
ได้ละใช่อืมตัวใหญ่เอาเลยขุมาหลักกิโลไปละ
เห็นเห็น
เอามาหิวเอาบ่ได้บ่ได้หมุนหลักเอาหาจิโลบ่เป็นน้ำมาหลักแต่ในคุหมู่เบิ่งของสแปรทุกคน
ตายแล้วไป ไปไปไปเดียว
ถิ่มจิโลไปว่าแม่นขุดงูเจ้าตัวใหญ่
เรื่องคุยกันหา
ของสแปรตัวใหญ่แต่อ้าวมันขบมือเพิ่นมันสิเป็นพิษสุนัขจิโล
ไม่เพิ่มจริง
เรียกสลอยเห็นตัวใหญ่ทุกคน
จะแม่งแค่คุยกัน
บ่บ่ขุดตัวหน่อยถ้าคุยใหญ่จังตัวใหญ่นี่หูมันเอออ่อนนะมันขุดง่ายเนาะมันบ่เมื่อยจิโลก็ตื้นมันก็ขวดหูใหม่อ้าถึง
เนาะคน
อืมอ่ะตัวไอ้มาขวดคุย ตัวน้อยตัวนี้
จักความคือมาหน่อยนะ
คุยหน่อยแต่ ถึงไว้คุยหน่อยนะถ้าหน่อยก็ปล่อยจิรอเซ่น่ะทุกคนเราเห็นก็จะเอาไปขุดมาขายนั่นเป็นปีกอะไรพี่น้องตัวบักไงทำจิรอแบบยามฝนบ้านเฮานะไปเนาะยามดำนาดิอันนี้ตัวปานกลางโปรอ่าทุกคนจิรอนะตัวบักไงนะหุ่นนี่ใหญ่นี่นี่กูจิรอใหญ่กูตัวจิรอใหญ่ว่าซั่นนี่ทุกคนตากล้องน้ำเล็บแมวเคาะหัว นี่ทุกคนซ้ำนี่พอดีกิน เอาไปขัวเนาะผ่านเลยเบิ่ง
ช้ำกันในคุเลยเอาเลย
หลายตัวบ่หลายตัว
เนี่ยตรงนี้
โอ้ใช่แล้วอ่าตัวใหญ่อยู่นี่
แต่ทีมมาอยู่นะมันมาอยู่พี่
มันเต้นออกแล้ว
น้องมันอยากออก
สองสาวเมื่อละทุกคนเพราะว่าค่ำแล้วเนาะ ได้จิรอ พ่อขัวอยู่พี่น้อง เดี๋ยวถามเบิ่งมื้ออื่นเนาะว่าสิเฮ็ดเมนูหยังตอนนี้มันค่ำแล้วขอโตเมื่อก่อนเด้อทุกคน ทุกคนมื้อนี้เราจะเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้ใส่จีหล่อเนาะหลังจากที่เราไปขุดมาเมื่อวานนี่นี่คือหน่อไม้ขาวเลยทุกคน แล้วก็เห็ดบดเห็ดบดกำลังออกทุกคนเห็ดบดอ่อนๆเลย มื้อนี้นะเป็นแกงรวมเนาะพี่น้องแกงใส่จีหล่อหน่อไม้เห็ดบดและจุดจี้แล้วก็อืมนี่เท่านี้แล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราสิขอแกะ หน่อไม้ที่มีความขาวกว่าหมู่เนาะนี่ทุกคน จะพอเด้พี่น้องเลยนี่ กาบมันนะแกะป้าหลดพี่น้องไว้ให้งัวกิน นี่ทุกคน แข็งนะจักหน่อยเนาะมันจะงาม กับ กับหน่อมันนะเขาจะซับอ่อน แก่นะจักหน่อย ค่ะ คันบ่ซับแก่กับบ่งาม เนี่ยทุกคนหน่อไม้อ่อน ช่วงนี้หน่อไม้กำลังออกฝนมันตกลงมาหน่อมันขาวหลายเนาะ ป๊าดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศข้างข้างกองไฟทุกคน บรรยากาศว่าร้อนแล้วไฟร้อนกว่าอีก เย้ทีมงานคือดังไฟอูดกันคักแท้บาดนี้ โอ้โย ทุกคน หลายเติบ ขี้ดินมันดำเนาะ หน่อไม้ขาวอะล้างคนน้ำมันก็สิดำ ล้างสองน้ำพอดี นี่ หลังจากแก่แล้วล่ะทุกคน หน่อไม้เฮามีแต่หน่องามๆนี่เรียงกันเลย เอาตอนน้อยหรือตอนใหญ่ ธรรมดาเนาะ
อ่า ใหญ่ปนหน่อย
แต่พอดีบ่พาคาคอ มาหลายคนเลยทุกคนมื้อนี้แกงหน่อไม้กินหลายๆคนจังแซ่บกินสองคนก็แซ่บอยู่ทุกคนแต่ว่ากินหลายคนนี่โอ้บรรยากาศคักเลยเสียดายแต่ว่ากกตะหมูบกับอันกกลำอีหลอกยังบ่ทันละออกทุกคนก็เลยได้แกงใส่จิหล่อกับเห็ดบดไว้ก่อนเนาะ หน่อไม้อ่อนทุกคนจักแซ่บๆโอ้ยจักแซ่บๆว่าซั่นจักน้อยๆแล้วก็แกงแซ่บๆ อืม มักตอนแบบใดก็ตักเอาเด้อทุกคน เฮามักตอนแบบพอดีห้ามๆนะบ่น้อยบ่ใหญ่ หน่อไม้อ่อนแกงแซ่บทุกคน แต่ว่าคันแซ่บสุดก็คือหน่อไม้บ้านเฮานี่แหละ หน่อไม้ดินทรายหั้นเด้ทุกคนมันสิบ่ขมเนาะไปเนาะ แต่ว่าคันหน่อไม้เป็นดินเหนียวดำๆนะขมเลย แกงก็แบบแข็งกระแดน
อยู่ห้วยโมงนี่ก็แซ่บ
อืม
ใจคือกัน
แม่นบ่
อันนั้นต้องบอก
เออเดี๋ยวจะให้น้องๆมาจักหน่อไม้ซอยก่อนทุกคนฟ้าดัง
บ่
โอเค หามหน่อไม้ไปเสร็จแล้วนะ
ไปมึงพาหมอตัว
ปาดหน่อไม้นะใส่ลงไปเลยทุกคน เหียน้ำเอาเหียน้ำเอาเหียน้ำเอาเหียน้ำ อ่า โคตรว่าลาย หน่อไม้เหียบักลายหนึ่งนี่ เสียดายดิ จากไม้ใบตองมันแตกบ่เป็นหยังต้มประมาณครึ่งชั่วโมงทุกคนคันหน่อไม้มันขาวแล้วก็จืดไวคันบ่จืดไวก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งไปถาเพิ่ง ไปใส่ที่รอก่อน จ้าสิตำข้าวเบื่อกันนะทุกคน ใส่หมักพริกหมักพริกบ่ได้เผ็ดเด้อน้องๆอย่าย่านเด้อ หมักพริกบ่เผ็ด พริกปลูกเอง ตำข้าวเบื่อไปเกลือลูกนกจกขี้แห่ไปแหย่หูคอผู้เฒ่าพาเว้าน่ะทุกคนบ่ฮู้ว่าตีความหมายแนวใดเวลานอนแต่ก่อนบ่มีโทรศัพท์เล่นได้พ่อแม่พาเว้าคำ อ่าหยอกเล่นนิทานอิหยังเว้าไปเบิด เล่นมักอิหยังเนาะกองเงินน้อยโอ๊ยม่วน สมัยซุมื้อนี้โทรศัพท์หลายบ่มีเวลามานั่งเล่นแบบนั้นเลยจืดแล้วพี่น้อง เด้ หน่อไม้น่ะน้ำมันขาวๆแบบนี้น่ะมันสิบ่ขมทุกคนคันน้ำเหลืองๆน่ะหน่อไม้ขมเดี๋ยวสิปรุงแล้วก็เหยียนน้ำเนาะ เอ้ เหยียนน้ำลงคุ้มเลยทุกคน
วันนี้สุกดีเลยนะไม้อันนั้น
เลยหน่อไม้อ่อน
ไม้บด วันนั้น
หลีกเด้อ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 เจ้าที่เจ้าทาง
คนชิมาเลยทุกคนเบิ่งเด้อ
ถอกหน่อไม้ถิ่มเครื่องหม้ออีกแล้วพี่น้อง
เบิ่งเสียงเบิ่งคนชิมาเลย
<laughs> จะแปรซ้อมเมืองฝนสิมาฝ่าวแกง
ลมมาทางพี่เลย
มาอีหลีนี่
ลมมาทางพี่แหละ
เออลมพัดมาแล้วฝนมาเนาะคันลมบ่แห้งน่ะฝนมาแม่นบ่
ลมเปลี่ยนทิศแหละ ปกติฝนลมสิมาทางทางเที่ยงพุ่นบัดนี้ปิ่น
ข้าวแกงก่อน
ปิ่นแล้วค่ะเปลี่ยนทิศแล้ว
ลมเปลี่ยนทิศเออ หยาดลมมาแล้ว
เปลี่ยนฝนคือสิแกงหน่อไม้สุกอยู่ดอก
อ้าน้ำยานางคือ
แต่ว่ามาก็มาฝนแบบมาบ่แห้งอะเด้ คันฝนมาแห้งมันสิลมมัน อืออืออือมาตะย้าน
น้ำยานางข้างคืนบ่เลยหยัง เป็นสีดำๆเนาะบ่เป็นหยังดอก
ใช่ก็ร้อยแต่คันก็โหดแต่ยังก็ร้อย
ใส่น้ำยานางลงไปเลยทุกคนซื้อมาจากตลาดมาน้ำยานางเป็นสีดำๆบ่ฮู้ว่าน้ำยานางเก่าหรือว่าเป็นน้ำยานางที่ว่า เป็นจั่งใดล่ะก็บ่ฮู้คือกันเด้อทุกคนเด้น้ำมันออกสีดำๆ ขังไว้ทุกคน
จำเป็น
<laughs> ล่ะเสียดายน้ำยานางทุกคนมันเป็นน้ำยานางที่เขาเจ้าใส่ใบมันน้อยหนึ่งแล้วปั่นใส่น้ำหลายๆหั้นเด้มันบ่ขุ่นแล้วก็บ่เคี้ยวพร้อม เฮาก็ปกติน่ะลัดบ่ซื้อเลยลัดสิตำเอาเองเพราะว่าลัดอะมันสิเข้มข้นกว่าแต่ว่าอันนี้ลัดซื้อ
กดเลย
อ๋อสุกแล้วทุกคนจิหล่อลงไปเลยพี่น้อง จิหล่อด้วยเห็ดบด พริก
ถูกโดดเลย
โดดแล้ว ปลาแดกพี่น้องต้มมาแล้ว ผักล้น นี่ทุกคน เขาเอิ้นว่าแกงรวมเนาะ สรุปแล้วหน่อไม้หลายกว่าหมู่ ทุกคนใส่ผักกะแยงลงไป แซ่บแน่นอนพี่น้อง มากินนำกันทุกคน เดี๋ยวสิปรุงหม้อก่อน ตอนนี้แกงหน่อไม้ก็สุกแล้วเนาะ ปรุงมา ตักเลยทุกคน นี่ แกงให้อันน้องๆ กินหลายๆคนแซ่บแน่นอน สาวแปรจนบ่จักสิถ่ายมุมใดทุกคนสะออนแกงหน่อไม้ เอาไว้ให้อีแม่นำ ว้า ใส่ผักกะแยงทุกคน คันใส่ผักคะก็สิกินหนึ่งใส่ผักกะแยง หอมแบบอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ไปไปกินนำกันทุกคน อ้าว มีซี้นแห้ง
บ่อยากปักตาวมันอะ
บ่ได้เอาใบมักสังมานำ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนทุกคน อืม หอมผักกะแยง แซ่บทุกคน มาเลย
ต้นพืชของ
แกงหน่อไม้ ดนๆกินเทื่อหนึ่ง
แกงสดหรือแกงสุอยากเนาะ
พี่น้องกินข้าวกับแกงหน่อไม้
มาเด้อทุกคน แล้วเราจะคนเขากับแกงหน่อไม้
มาเด้อทุกคนกินข้าว
Bamboo soup
Bamboo soup and แมงกุจี and แมงจีหล่อ ผักกะแยง เห็ดบด มุ้ยไปเข้าใจ
เอามา
มันคือเขาเลย ใบมักซังอีไป อืม อื้อหือ
ขึ้นมาแล้ว
ใบเดียวหึน แกงหน่อไม้ถ้วยใหญ่กินหลายคนก็แซ่บทุกคน อืม ผักตูพืชกำลังมา
อืม ครับ
แล่นนำผาน้ำพ้นซ้ำแล่นนำรถขายโอ่ง
บ่ทันมาแล้ว
ไปเบิด <laughs> ย้านฝนตกห่ำ ย้านอั่นแกงหน่อไม้บ่สุก ฝนมันตกอยู่แถวสะหวันนะเขตแรงขนาดเนาะ แหลก่ำเบิด อันนี้มันไปอุบล กำลังขี่รถทัวร์ไปอยู่ทุกคน ต้อนรับเพิ่นน่ะเด้อฝนกำลังไป พู้แหลก่ำเบิดหั้นน่ะ บ้านเราน่ะครึ้มบัดนี้มืดบ่มีบ่มีแดดเลย
มันคือหกโมงเนาะ
อืม มืดส่ำอากาศหกโมงแลงเลย บ่รู้ว่าบ้านเราสิตกหรือบ่ ห้าสิบห้าสิบ อืมอืมอืม
อืม
โอ้แล้วเราพูดเงียนบ่ได้เก่าอย่างลงคอ
ไปแล้ว
อืมกินข้าวตากฝนพี่น้องมาเด้อกินข้าวตากฝน
ไม่ก็แล้ว
คนบ่ คนบ่เคยตากฝนจักเทื่อ
อืม
สองพันสี่เพิ่นเนาะ
กินข้าวตากฝน แดดก็ออกก็แดดเบิ่งเด้อ ฝนตกตากแดด อืม
เออ ง่วน ง่วนนี่ทำคือจึ้งแท้บ่
ฮัลโหลนะอึ้งอึ้งเลย
อืม <chuckles> มันแดดมากก็ยังจึ้งอยู่
จะได้แต่บ่มีผักกินกับ
อืม
เอาเท่านี้
ใบ ใบมะขิดา เออ
อืมตอนเลย อยากลุกเดี๋ยวมันเปียกนะ
เก็บของยังเปียก
อืมเขาจนเบิดติ๊บหนึ่ง โดยเจ้าจกเขาแต่ปีทั้งวันถึงหาม แกงน้ำใหม่ใช้เม็ดผล
ครับ อืม
กินอิ่มแล้วทุกคนตอนนี้เขาก็สิเมื่อก่อนเนาะฝอฝนมันก็สิตกมาอีกแล้ว นั่งกินข้าว อ่าผ่าห้องนั่งกินข้าวตากฝนทุกคน นี่สิมาอีกแล้ว โอเคเนาะสำหรับคลิปเมนูโปรดของสาวๆ คันสิว่าแกงตอนรับสลอยกับบ่แม่นทุกคนเพิ่นมาดนแล้วกินหลายเติบแล้วเพิ่นว่ากินทักสี่หาเทื่อแล้วตั้งแต่มายังบ่เปิดบ่อิ่มอยู่ป่ะพี่น้องอ้าเมื่อกันทุกคนยันฝนตกค่ำบ๊ายบายยันเสียงฟ้าฮ้อง เสียงฟ้าฮ้องแห้งกระดอกมือ